วิธีทำรูปภาพใส่ชุดสวยๆหรือใส่สูทสวยๆนะคะ เดี๋ยวพี่แนนพาไปหารูปภาพก่อนนะคะ ไปที่แอปนี้เลยค่ะ Pinterest นะคะ เข้าไปปุ๊บก็ search หานะคะ พิมพ์ search หาคำว่าเสื้อสูทนะคะ จากนั้นเราก็ พอพิมพ์เสร็จนะคะ เนี่ยค่ะ ติ๊กเข้าไปได้เลย ติ๊ก ก็จะมีรูปแบบให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ลองเลื่อนดูนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ จิ้มเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดไว้นะคะ เนี่ยค่ะ จะมีรูปแบบเยอะแยะมากมายเลย ชอบแบบไหนก็ติ๊กไว้นะคะ วิธีดาวน์โหลดภาพไว้ก็คือ เนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าชอบรูปนี้เนาะ แล้วก็ติ๊กที่จุดสามจุดด้านบน แล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดรูป ดาวน์โหลดรูปภาพ จากนั้นเราชอบแบบไหนก็ดาวน์โหลดไว้อีกค่ะ กดไปที่จุดสามจุดนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดรูปภาพนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่แอปนี้นะคะ แอป PicsArt นะคะ พอเข้าไปแอป PicsArt ปุ๊บ ก็กดไปที่บวก จากนั้นเราก็ไปเลือกรูปภาพ ที่เราต้องการจะเอามาทำนะคะ สมมุติว่าพี่แนนเลือกรูปนี้นะคะ ติ๊กเข้าไปปุ๊บก็จะมาหน้านี้เลย แล้วก็เลื่อนเครื่องมือแถบข้างล่าง เลือกตรงที่เพิ่มภาพนะคะ เพิ่มรูปภาพมาปุ๊บ แล้วก็เลือกรูปภาพในอัลบั้มมาหนึ่งรูป มาถึงตอนนี้เราก็ตัด ตัดเอาเฉพาะช่วงคอนะคะ ช่วงหัว ช่วงคอค่ะ แล้วก็ ติ๊กถูก พอได้ช่วงที่เราต้องการแล้วก็ติ๊กถูกนะคะ แล้วเราก็มา เลือกเครื่องมือข้างล่างที่ว่าตัดออกนะคะ แล้วก็เลือกเฉพาะบุคคลก็คือ person นะคะ แล้วก็ขยายรูปของเรานะคะ ขยายให้ ตรงให้ลงล็อกอะค่ะ ให้ ให้พอดีกับ เสื้อค่ะ แล้วก็ จากนั้นเราก็ไปที่ยางลบ ยางลบด้านบนนะคะ ขยับรูปให้พอดีนะ ไปที่ยางลบแล้วก็ลบ ช่วง ส่วนที่ไม่ต้องการออกนะคะ ลบแล้วก็ ถ้าลบ ผิดเราก็สามารถกลับมาที่คืนรูปได้นะคะ ติ๊กที่คืนรูปแล้วก็ เอามือ ขยับไปมาไปมาคือเลื่อนลบ ตามส่วนที่เราต้องการลบอะค่ะ แล้วก็สามารถกลับคืนมาได้ถ้าลบเกินนะคะ ก็สามารถขยายมาดูใกล้ๆได้นะคะ แล้วก็มือเราขยายเข้ามานะคะ แล้วก็ดูว่าเนียนดีหรือยัง ขยับมาดูใกล้ๆได้เลยค่ะ ถ้าเนียนดีแล้วเราก็ ติ๊กถูกได้นะคะ แต่ตอนนี้ก็เช็ค เช็คดูให้ละเอียดก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะดูไม่เนียนนะคะ ต้องเช็คดีๆก่อนนะ ดูความเรียบร้อยถ้ามี ถ้าตรงไหนไม่เรียบร้อยเราสามารถแก้ไขได้นะคะ จากนั้นก็ติ๊กถูกนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีแก้ไขอีกนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยเนียน แล้วก็ติ๊กถูกได้เลยค่ะ แล้วก็กดบันทึกไว้ได้เลยนะคะ อ๋อ ตอนนี้มีที่ยังไม่เนียนอีกนิดนึงค่ะ ต้องไปแก้ไข พอแก้ไขเสร็จก็ติ๊กถูกได้เลยนะคะ ติ๊กถูกข้างบนเนาะ แล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ บันทึกด้านบนนะคะ ทุกอย่างก็จะไปอยู่ในอัลบั้มภาพของเราเลยนะคะ ลองไปดูนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็มาอยู่ในอัลบั้มภาพเรียบร้อย